สวัสดีค่ะ ในวันที่ท้องฟ้าไม่ค่อยเป็นใจนะคะ แต่ว่านานๆเราได้หยุดทีนะคะ ก็ต้องเข้าป่ากันจ้า ดูนะคะ ลมแรงแล้วก็ใบไม้เปลี่ยนสีหมดแล้วจ้า ส่วนเห็ดจะได้ไหม วันนี้เราไปลุ้นกันนะคะ จะพาไปเดินป่าที่ไม่เคยเดินจ้า ตามไปชมกันเลยค่ะ เห็ดอะไรในสนามหญ้าก็ไม่รู้ค่ะ สวยมากเลย เหมือนเห็ดถั่วลันเตาเลย เดี๋ยวเก็บให้ดูดอกหนึ่งนะคะ น่าจะถั่วลันเตาแหละ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยค่ะ โอ้อุ้ย อันนี้เห็ดพิษนะคะ เห็ดพิษกินไม่ได้นะคะ มีอันตรายถึงชีวิตเลยค่ะ เพราะว่าขาก็เป็นสีขาวล้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็ใต้หมวกนะคะ จับไปแล้วด้วยเมื่อกี้ เป็นสีเขียวไม่ได้เป็นสีควันบุหรี่นะคะ นี่คือเห็ดพิษจ้า นี่คือต้นเมเปิลนะคะ หุยได้เห็นทุกสีเลยค่ะ สวยมาก เรามาถึงแล้วจ้า ป่าข้างทาง ป่านี้มันยังไม่เคยเข้านะคะ เคยเข้ามาเดินเล่นแต่ว่ายังไม่เคยเข้ามาหาเห็ดจ้า ป่าสวยมาก ซึ่งมันเดินทะลุไปข้างในนะคะ มันจะมีแบบป่าที่สวยมากๆเลยค่ะ คิดว่า ไม่น่าจะมีคนมาเดินนะคะ <laughs> ภาวนา ชอบหวังจริง ลองดูซิ มันเป็นป่าติดถนนแล้วก็ อยู่แถวแถวชุมชนค่ะ แถวแถวบ้านคนนะคะ ส่วนมีเห็ดไหม เราไปลุ้นกันจ้า อันนี้เป็นเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งนะคะ หมวกสีน้ำตาลแล้วก็ขาก็จะเป็นลายแบบนี้จ้ะ แต่ว่า <laughs> วันไม่กินนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบเหมือนท้องอืดๆนิดนึงค่ะ มันก็จะมีความแบบกรุบกรอบไซส์นี้คือกินได้อร่อยเลยนะจ๊ะ แต่วันขอไม่เก็บนะจ๊ะ ขอไม่กินจ้า ก็บอกให้พี่ๆน้องๆรู้นะคะ ว่ามันเป็นเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งกินได้จ้า ก็มาเจอเห็ดทัดคันตะแรนหรือที่หลายๆประเทศเรียกว่าเห็ดดำนะคะ นี่ กำลังเล็กค่ะ มันแบบเล็กมาก เดี๋ยวค่อยมาเก็บจ้ะ ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เต็มเลยค่ะ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่มากเลยนะคะ ข้างโขดหินนู่นนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บให้มันใหญ่ก่อนค่ะ เก็บตอนเล็กมันก็ล้างยากมากเลยจ้า
เจอแล้วค่ะ
เฮ้ย ป่าที่ไม่เคยเดินของเรานะคะ และคนอื่นก็น่าจะไม่เดินด้วยค่ะ เพราะว่า มันแห้งมากเลยจ้า ว้าว ขอให้เป็นวันที่โชคดีจ้าวันนี้ กลุ่มแรกของเราค่ะ อันนี้แก่แห้งไปแล้วนะคะ โดนแดดเผา นี่จ้าใกล้ๆกันเยอะมากเลยค่ะนู่นนะคะมันเกิดใต้แบบต้นสนเล็กค่ะ เราตั้งกล้องไม่ได้กันเลยค่ะเพราะว่า มันอยู่ใต้ต้นสนค่ะเดี๋ยววัน พาไปเก็บทีละดอกนะคะนี่ดูสิคะ ว้าว สวยจ้า ไปต่อค่ะ มันเป็นต้นสนเล็กๆนะคะมันจะรกๆนิดนึงค่ะเดี๋ยวขอดูรอบๆก่อนนะคะ มาค่ะ บุกต้นสนกันค่ะดูสิคะ หุยกลุ่มนี้สวยมากเลย ความยากของบางครั้งนะคะนี่กลุ่มนี้สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ แล้วมันขึ้นแบบใต้ต้นสนน้อย นี่ วันตั้งกล้องตัดขาไม่ได้เลยค่ะอุ้ยแต่ว่า เยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บกองกองก่อนนะคะ โอ้ยโชคดีจ้า ไปยังไงคะนู่นไปยังไงคะข้างในกันต่อค่ะ บุกไปใต้ต้นสนดูนะคะนี่โชคดีค่ะที่มองเห็น อุ้ยนู่นดอกใหญ่สวยมากค่ะอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนค่ะ นี่นะคะโอ้ สวยมากๆเลยจ้า นี่นะคะ แล้วก็ นี่อุ้ยสองดอกสองดอก เข้าเข้าไปยากมากเอาหัวมุดไปเลยจ้า โอ้ย มองยากค่ะ เดี๋ยวนะคะนู่นอีกดอกหนึ่งจ้า นี่ค่ะ อุ้ยสวยมาก นี่ กองนี้ค่ะ มาดูดอกที่กรีดเมื่อกี้ค่ะ นี่ นี่จ้า เหลืองแบบสวยงามมาก ดูฝนตกนะคะ สวีเดนโซนที่วันอยู่ตอนนี้ แฉะเลยค่ะ แต่ดูเห็ดสิคะ หุยวันนี้ต้องลุ้นกันหน่อยนะคะ แค่เข้ามาป่าที่ไม่เคยเดินนะคะ เรามาเจอกลุ่มแบบนี้ โชคดีมากๆเลยค่ะ ตามชมด้วยนะจ๊ะ เป็นป่าที่สวยมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่มีเห็ดเลยจ้า นอกจากไม่มีเห็ดที่กินได้แล้วนะ เห็ดที่กินไม่ได้ยังไม่เจอเลยค่ะ เสียดายจ้า ก็รู้แล้วนะคะว่าป่าตรงเนี้ยไม่มีเห็ด อืม มาเจอคันตะลันนิดนึงค่ะ นี่ เห็ดเหลืองนิดนึงค่ะ นิดเดียวค่ะ หลังจากจุดที่เราเจอจุดนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนป่าจ้า ป่านี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ อุตส่าห์เจอจุดแรกเนาะ แต่ก็จุดใกล้ๆถนนไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราปั่นจักรยานไปอีกนิดนึงค่ะ มาเจออีกนิดนึงค่ะ กี่ดอกคะเนี่ย นี่นะจ๊ะ ดอกแรก จุดเล็กๆค่ะ นี่จ้า มาเจอหนึ่งกลุ่มค่ะ ดอกกำลังสวยเลยจ้า อืมเวลาเจอดอกแรกก็ต้องแบบพยายามมองไปทั่วๆนะคะ เผื่อจะโชคดีจ้า หลายดอกอยู่นะคะ กลุ่มหนึ่งเลยค่ะ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆนะคะ เบาๆ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วค่ะ ออกมาจากบ้านประมาณเที่ยงนะคะเพราะว่านั่งรอดูว่าฝนจะตกจะหยุดไหมนะคะ <laughs> ฝนไม่หยุดแต่ก็ <laughs> ขอไปป่านิดนึงค่ะ ขอมานิดนึง วันหยุดทั้งทีให้อยู่บ้านนะ ตายตายตายอยู่ไม่ได้แน่ๆ ไปดูกันต่อจ้ะ เราลองมาช่วยกันมองหาดูนะคะ อุ๊ย เจอดอกหนึ่งแบบ ดอกที่เขาโดนแดดนะคะ ดูนะคะ อยู่กลางแดดสีแบบอย่างนี้เลย <laughs> อันนี้เอาเดี๋ยวเอาไปกินนะคะ ตัดขอบมันออกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเขาแห้งมาก่อน พอมาโดนน้ำฝนแล้วก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เหลืองค่ะ อุ๊ย แบบเป็นสีทองกลางป่าเลยจ้า กี่ดอก ดอกสองดอกเห็นไหมคะ นี่นี่นี่ เฮ้ย สองดอกก็ดีใจนะจ๊ะ นี่จ้า สองดอกแบบสวยสง่าเด่นกลางป่าเลยจ้า เจออีกหนึ่งเหลืองค่ะ แวบๆตรงทางกลับนะคะ นี่นี่นี่ โดนแดดเผาไปเหมือนกันจ้า เก็บได้กี่ดอกเนี่ย หนึ่งดอกสองดอกเท่านั้นนะคะ นอกนั้นคือเขาโดนแดด ตอนที่ฝนไม่ตกเผาไปแบบเกรียมไปแล้วจ้า เราก็ได้สามดอกค่ะ จบป่าที่หนึ่งแล้วนะคะ เราเดินไปแล้วเดินกลับเนี่ยหนึ่งชั่วโมงค่ะ ดูเห็ดจ้า ได้มานิดหน่อยค่ะ มีคนแนะนำวันนะคะ อีกป่าหนึ่งที่แบบปั่นจักรยานไปถึงได้ค่ะ ก็ปั่นจักรยานไปอีกประมาณสิบนาทีจากตรงนี้นะคะ เป็นแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีเห็ด แล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันค่ะว่าป่าติดถนนแบบที่แบบ มันไม่มีต้นไม้เลยนะคะ มาถึงป่าที่สองแล้วค่ะ อยู่ติดถนนแบบนี้เลย แล้วก็ดูสิคะ มีร่องรอยการเข้าป่าเยอะมากๆเลย เราไปลุ้นกันจ้าว่าจะมีเห็ดอะไรให้เราเก็บบ้างนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ แล้วก็ฝนมันเริ่มตกแบบหนาเม็ดแล้วค่ะ หลังจากป่านี้เราคงจะต้องกลับบ้านกันแล้วจ้า พอเข้ามานะคะ ก็มาเจอเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะเต็มเลยจ้า สีแบบสวยมากๆเลย คือมันเป็นเห็ดพิษแน่นอนแหละ แต่ว่าเดี๋ยววันดูนะคะ ดูก่อนว่ามันชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาชื่อที่บ้านค่ะ คือเห็ดพิษแน่ๆล่ะค่ะ ไม่กินนะคะ แต่ว่าวันอยากดูเฉยๆค่ะ อ๋อ มันเป็นแบบคล้ายๆจะเป็นคู่แฝดของเห็ดคันตาแรนอีกชนิดหนึ่งด้วยนะคะ ถ่ายรูปไว้แล้วเดี๋ยวเราไปหาชื่อกันจ้ะ อุ๊ย ใต้หมวกมันเป็นน้ำนมด้วยนะ มันมีเห็ดที่เป็นน้ำนมแบบนี้นะคะ เวลาเราหักมันอะกินได้อยู่หลายชนิดนะคะ แต่ตัวนี้คือวันไม่แน่ใจค่ะ แล้วมันเกิดเยอะมากเลย แล้วมันก็เป็นน้ำนมด้วยนะคะ เออเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวลองหักให้ดูนะคะ นี่ เคยอ่านว่าเห็ดที่มันเป็นน้ำนมแบบนี้หลายชนิดกินได้นะคะ อันนี้สีส้มค่ะ วิวิน่าลุ้นจ้า เดี๋ยวเราไปหาข้อมูลกันนะคะ อันนี้จะเป็นตระกูลเห็ดดินชนิดหนึ่งค่ะ กินได้นะคะ ขาออกสีชมพู แต่มือใหม่นะคะ แนะนำไม่ให้เก็บเห็ดหลังฝนตกแบบนี้นะคะ วันเหมือนจะรู้แต่วันก็จะไม่เก็บนะคะ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งดอกเล็กค่ะ เอ่อ เคยเห็นป้าน้อยนะคะ เก็บกินเหมือนกัน แต่วันก็ไม่เคยกินเช่นกันค่ะ แต่ก็เป็นเห็ดผึ้งนะคะ อันนี้ นี่จ้า เราก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ เขาบอกว่ามีเห็ดวันก็ลองมาเดินดูจ้า ลักษณะป่าเป็นแบบนี้เลย ข้างหลังตรงนั้นเป็นถนนนะคะ แล้วก็เป็นป่าแบบเล็กๆแค่นี้ค่ะ ที่เหลือคือลุ้นเห็ดกันจ้า ป้าเขาว่ามีเห็ด เห็ดเหลืองคันตาแรนนะคะ ให้วันเดินไปเรื่อยๆค่ะ เขาว่าอย่างนั้น นี่เดินมาเรื่อยๆจริงๆด้วยค่ะ แต่ว่าจะเป็นแบบดอกเล็กๆนะคะ นี่นะคะ คงจะแดดแรงนะคะ แล้วเขาไม่โตค่ะ นี่เจอคันตาแลนนะคะ นี่ด้วยค่ะ ขึ้นเหลืองๆเต็มเลยค่ะ มีให้เก็บอยู่จ้า แต่เขาแบบเหมือนนั่นแหละค่ะ เหมือนที่วันว่าแดดมันแรงแล้วก็เหมือนเขาไม่โตค่ะ นี่ แต่แบบนี้นะคะ เนื้อแน่นมากๆเลยค่ะ อร่อยเลยค่ะ ดอกเล็กกระแด้งเนี่ยนะคะ อันจะอร่อยกว่าดอกใหญ่ที่อมน้ำอีกจ้า เพราะว่าขาเขาแน่นค่ะ นี่ เยอะเลยค่ะ ดอกเล็กๆตรงนี้ดอกใหญ่นิดนึงค่ะ นี่ถ้ามาเก็บกินนี่โอเคเลยค่ะ คือพอได้กินนะคะ เหมือนที่ป้าเขาบอกไว้ว่าถ้าจะเก็บกินนะ ไม่ได้เยอะถึงขายอะไรแบบนั้นนะคะ เก็บสนุกเพลินเลยค่ะเนี่ย ที่อยู่ใต้มอสคือดอกใหญ่ค่ะ ที่เขาอยู่นอกมอสคือโดนแดดเผามันก็ไม่ไม่ค่อยโตนะคะ ไปกันต่อค่ะ ไปลุ้นกันต่อดูตัวอย่างดอกดอกที่อยู่ใต้มอสค่ะ ดู นี่สวยมากเลยค่ะ แต่ก็มองหายากเหมือนกันนะคะ นี่จ้า ดู ดอกสวยเลยจ้า หนึ่งดอกนะคะ อันนี้ละจ้าอุ้ย โดนแดดเผาไปนิดหน่อยค่ะ ครึ่งดอกนี่ไหม้ไปแล้วนะคะ อันนี้ก็ได้จ้า อุ๊ย อุ๊ย นี่ หลายดอกค่ะ หุย รากไม้ นี่รากแบบแน่นนะคะ ยังมีเห็ดหนังไก่ค่ะ เกิดใหม่เลย อุ๊ย ขาใหญ่มาก เดี๋ยว ต้องตัด อุ๊ย ตัดแรงไปไหมกระเด็นเลย นี่จ้า แค่สองป่าเมื่อกี้ได้ประมาณครึ่งกิโลค่ะ แต่ว่ามีแต่ดอกสวยๆเลยเนาะ แล้วก็ได้เห็ดหนังไก่ไปหนึ่งดอกจ้า วันนี้ก็ได้เท่านี้จ้า ปั่นจักรยานมาป่าใกล้ๆบ้านนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สีสันฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ตอนนี้สีกำลังสวยมากๆ